ถ้าเราต้องการที่จะเสียบไมค์เข้ากับโน้ตบุ๊กเพื่อบันทึกเสียงพร้อมกับการใช้หูฟัง แต่ว่าโน้ตบุ๊กมีช่องแค่เพียงช่องเดียวนะครับนั่นคือเป็นช่องหูฟังอย่างเดียว เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็น USB Sound Card ตรงนี้เนี่ยเราใช้ตัว USB เนี่ยเสียบเข้าไปกับตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ส่วนตัวช่องตัวนี้เนี่ยมี 3 ช่องด้วยกัน ช่องแรกนะครับก็คือที่เป็นสีชมพูเนี่ยเป็นรูปไมค์ไว้สำหรับเสียบไมค์แล้วส่วนทางด้านขวาสุดเนี่ยไว้สำหรับเสียบหูฟังนะครับที่เป็นสีเขียว แต่ส่วนที่เป็นสีดำตรงกลางนี้นะครับ ไว้สำหรับเสียบตัวหูฟังที่มีไมค์ในตัวนะครับ และการใช้งานทางด้านซ้ายสีชมพูเนี่ยใช้สำหรับเสียบไมค์นะครับ และด้านขวาที่เป็นสีเขียวใช้สำหรับในการเสียบหูฟังนะครับ ส่วนรูตรงกลางเราจะใช้สำหรับหูฟังบางรุ่นที่เป็นไมค์ในตัว อย่างเช่น หูฟังพวกมือถือนะครับ เราเสียบตรงกลางนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำ USB เข้ามาเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็จะเห็นไฟขึ้น เราสามารถจะกดเพื่อที่จะไม่ให้เสียงออกหูฟังก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดเพื่อไม่ให้เสียงเข้าไมค์ก็ได้นะครับ หรือกดพร้อมกันทั้งสองอันก็ได้ ส่วน volume เนี่ยก็จะสามารถจะเพิ่มลด volume ของหูฟังได้นะครับ แบบนี้ เรามาลองใช้งานดูนะครับ เรามาคลิกขวาตรงรูปลำโพงนะครับ เสร็จแล้วไปที่ Sound Setting สังเกตว่าของเดิมเสียง Output ออกมาก็คือเป็น speaker ของโน้ตบุ๊กเอง แล้วก็ Input นะครับ จะเป็นไมโครโฟนของตัวโน้ตบุ๊ก ทีนี้ผมจะลองเสียบตัว USB Sound Card นี้เข้าไปนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าเมื่อเสียบไปแล้วเนี่ยตัว speaker ก็จะเป็นของตัว USB นี้นะครับ เป็น USB แล้วก็ตัว Input ก็คือไมโครโฟนเนี่ยก็จะเป็นของ USB เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถจะใช้หูฟังภายนอก พร้อมกับใช้ไมค์ในการบันทึกเสียงได้พร้อมๆกันนะครับ